สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ศรีตาฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งนะครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ พามาดูอาวิวัฒนาการของลูกป้าของโก้นะครับ คือตัวนี้นะครับ ชื่อว่าน้องกระจิบนะครับ ในวัยจะสามเดือนเต็มนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง เค เอ็น ซี ซีตาฟาร์มนะครับ แล้วก็เพจ เค เอ็น ซี ซีตาฟาร์มนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ คอยกดไลค์ คอยกดแชร์ คอยกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับวันนี้นะครับ มีอีกหนึ่งวัวรุ่นสามเดือนนะครับ พามาอัปเดตให้พี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ ได้รับชมได้ดูกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ชื่อว่าน้องกระจิบนะครับ เป็นทายาทอีกหนึ่งตัวนะครับของปลาของโกนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่น้องจำได้นะครับผมเคยลงคลิปไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือแรกเกิดนะครับ ผมได้ลงไว้ ก็ตัวนี้เขาจะเป็นลูกของลูกของตัวนี้นะครับ ชื่อว่าปานทองนะครับ ก็เป็นวัวเอฟลูกเรือผสมนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับ พี่ของเขาก็เป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับ เป็นลูก ซี วาย นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูทางด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือข้างหน้าจอนะครับ ด้านบนนะครับ ก็เป็นรูปของพี่เขานะครับ ก็เป็นลูก ซี วาย นะครับ ลักษณะก็จะคล้ายคลึงกันครับ แต่ขาดเรื่องกล้ามเนื้อนะครับ จะสู้น้องกระจิบไม่ได้ครับ น้องกระจิบนะครับ กล้ามเนื้อช่วงท้ายตรงนี้นะครับ นะครับ เด่นชัดนะครับ ตูดเด้งเลย <laughs> ดูแล้วตูดเด้งเลย ดูคอนะครับ แรงย่นเลย ซอยเยอะเลย ยกคอไม่ขึ้นอยู่แล้ว <laughs> ดูครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่ครับ ชื่อว่าน้องกระจิบนะครับ ดูสะดือนะครับ นี่วัวสามเดือนนะครับ ยังไม่เต็มสามเดือนดีด้วย มาพามาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ มีเด่นชัดจะตูดนะครับ กับตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงแรงนะครับจะหน้าครับ ตอนนี้แม่เขาก็ ผสมไปแล้วครับแม่เป็นสัตว์ไวครับ อยู่ อยู่ปล่อยฝูงได้ไม่ ไม่นานนะครับ ก็เป็นสัตว์เลย เราก็ปล่อยตามลูกไปรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ รอบซ่องถึงจะผสมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผ่านแล้วรอบหนึ่งครับ ก็เลยอีกรอบ อีกรอบหนึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกัน แม่เป็นสัตว์ไวครับ ถ้าอยากให้เป็นสัตว์ไวครับ ผมว่า ถ้าท่านใดนะครับ เลี้ยงคือแบบประหยัดการ กินนะครับก็คือแบบประมาณว่า เราให้กิน วัวไม่อิ่มนะครับ วัวไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็การเป็นสัตว์การเป็นรอบสัตว์ของวัวนะครับ มันก็จะมาช้ากว่างัวที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็แม่ของกระจิบตัวนี้ครับ เราพอออกปุ๊บ เราให้อาหารข้นเลยนะครับ เราไม่อ่าไม่ปล่อยให้วัวครับโสมมากนะครับเราจะปล่อยให้ให้วัวโสมมากมันก็ มีผลเสียกับวัวด้วยนะครับ นะครับดู ดูช่วงท้ายเขานะครับ นี่ครับ ก็ ตัวนี้ ซี่ เข้มกว่า ลูกของโก้ตัวผู้เพศผู้ตัว ที่ได้ ที่ได้แบ่งไปนะครับก็ตัวนี้จะซี่ดีกว่า ซี่เข้ม แม่เป็นโบสครับ นี่ครับ น้องกระจิบของเรานะครับ เชื่องมากครับตัวนี้ ครับ ก็วันนี้นะครับก่อนที่ผมจะลาพี่น้องไปนะครับผมก็ขอ ฝากช่อง YouTube อีกทีนะครับ อยากให้พี่น้อง ได้ช่วยนะครับได้เห็นคลิปนี้ก็ อยากให้ช่วยติดตามช่วย กันกดซับนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆที่ชื่นชอบวัวเหมือนกันนะครับได้รับชมนะครับ ก็ ก่อนที่จะลาไปนะครับก็ ก็มีคำแนะนำนะครับสำหรับ วัวที่ คนที่อยากเลี้ยงวัวนะครับก็คือ เนี่ยอย่างกับแม่ของ น้องกระจิบนะครับ เรา ซื้อมานะครับติดติดท้องมานะครับ ก็เมื่อ อ่าเราก็ต้องมาดูวัดดวงนะครับว่าถ้าเราได้เพศเมียอย่างเงี้ย เนี่ย แม่เขาก็จะเลือกเบานะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ จะเอาลูกไว้ จะปล่อยแม่นะครับก็ได้อีกแต่พอแม่ ว่าเป็น แม่ให้ลูกเป็นตัวเมียแล้ว ก็ได้อีกนะครับอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ก็ทางนี้ทางนั้นนะครับ ก็อยากให้พี่น้องนะครับ อ่าจะพูดยังไงอยากให้พี่น้องอืม ช่วยกันนะครับ ติดตามนะครับ หรือว่า คอยรับรอรับชมผลงานของผม ในอีก หลายๆตัวนะครับ ก็ยัง ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องเรื่อง การทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอ กำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ กำลังใจของผมก็คือ การกดซับหรือว่ากดถูกใจหรือว่าการดูของพี่น้องนี่เอง ครับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ